The Hero คนต้นแบบ
ตำแหน่งแรกในวงการบันเทิงน่าจะเป็นคนนำปรบมือในรายการชิงร้อยชิงล้าน ในรายการเวทีทองรายการแรกของ Workpoint เป็นคนนำปรบมือ ผมไม่ได้อยู่เบื้องหน้าหรอกครับอยู่เบื้องหลัง คือรายการเกมโชว์เนี่ยปกติจะมีเขาจะเอานักศึกษาเนี่ยเข้ามานั่งดูในห้องส่งใช่ไหมครับเพื่อว่าจะได้กรี๊ดกราดตบมือแล้วก็พิธีกรจะได้มีอารมณ์ร่วมในการนำเสนอความสนุกทีนี้ก่อนจะเข้ารายการเนี่ยจะต้องมีคนไป motivate ให้คนดูเนี่ยคึกคักคึกคักก่อนผมก็ได้รับตำแหน่งนั้น ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากนะครับที่ได้ทำตรงนั้นเหมือนกับว่ามันเป็นพื้นฐานในการพูดคุยกับคนทำให้คน entertain คนดูประมาณ 200-300 คนรอดูพิธีกรในห้องส่งเขาไม่ได้มารอดูเรา แต่เรามีความสุขที่ได้คุยกับเขาทำให้เขา entertain ให้เขายิ้มได้ผมรู้สึกว่าตรงนั้นแหละครับ เป็นประสบการณ์อย่างดี หลังจากนั้นนะครับก็ดันด้นมาจนได้มาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ ภาพยนตร์โฆษณาของคุณอิทธิสุนทรวิชัยลักษณ์ ชื่อนะครับตำแหน่งดูหรูหราผู้ช่วยผู้กำกับแต่จริงๆแล้วหน้าที่ของผมคือกันคนสมมติว่าถ้าพี่อิฐนั่งกำกับอยู่ตรงนี้ ก้นซอยปากซอยคือหน้าที่ผมคอยกันรถไม่ให้เข้ามาไม่ให้เสียงรบกวนการถ่ายทำครับ คือคุณอรุโนชาเขาถามผมว่าเคยเขียนบทไหมเขียนได้ไหมผมก็บอกว่าผมเขียนได้ จริงๆก็ไม่ได้โม้นะเรารู้สึกว่าเราเขียนเก่งจริงๆมันไม่มีอะไรเป็นตัววัดนี่ครับว่าเก่งคืออะไรไม่เก่งคืออะไรแล้วบอกเราเก่ง เพราะเราตัวเราเป็นตัววัดอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเป็นบทหนังที่ไม่มีใครเอาก็ตามทีเราจะไม่ชอบดูถูกตัวเองครับผมจะเป็นคนที่ไม่ยอมดูถูกตัวเองอย่างเด็ดขาดนะครับ สุดท้ายก็ได้เขียนแล้วก็ทำออกมาได้ผมว่าโอกาส มาถึงโดยที่ ถ้าเราไม่ยอมแพ้โอกาสมันมาแน่ๆครับ สุดท้ายละครที่ผมเขียนส่วนมากก็เป็นแนวนี้หมดนะ ซึมปลื้มฉลุย มันจะเป็นแนววัยรุ่นสู้ชีวิตแนวรุ่นสู้ชีวิตนะครับ หรือแม้แต่หนังที่ผมทำเนี่ยถ้าใครดูนะครับ คนหิ้วหัวหรือคนรักเองเลยหรือว่าฝันโคตรๆเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่มันมีความต้องการคนที่แสวงหาการยอมรับ คนที่ไม่ยอมแพ้ คนที่มีความเชื่อว่าความฝันไม่มีตีนกาเราก็เลยเขียนมันโดยที่อิงตัวเราเนี่ยไปเป็นตัวละคร ไปเป็นตัวเอกในหนัง inner ตัวละครมันเลยแบบว่าชัดเจนนะครับผมจะชอบเขียนเรื่องราวจากปมด้อยของตัวเองนะครับเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์ตัวละครได้เราจะรู้ว่า จิตวิทยาของตัวละครเนี่ย inner ของเขาต้องการอะไรนะครับ ผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีกับเรื่องราวชีวิตคู่ที่มันเพิ่งผ่านไปหมาดๆเรารู้สึกว่าอะไรที่เป็นปัญหาเป็นปมด้อยในชีวิตคู่เราเนี่ยเราก็อยากจะมาบอกเล่า อยากให้คนที่เขาใช้ชีวิตคู่ใหม่ๆเนี่ยอย่าเดินผิดพลาดเหมือนเราและผมก็เชื่อว่าผมเล่ามาได้ดีอย่างที่บอกเลยครับผมไม่เคยถ่อมตัว ก็โชคดีนะครับโชคดีที่ ละครเรตติ้งดีแล้วก็ มีคนแบบว่าดูเยอะนะครับผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าผมจะมี คนบนฟ้าคอยช่วยเหลืออยู่เสมอๆนะครับเพราะว่าในวันที่ผมท้อเนี่ยนะครับผมมักจะชอบคิดถึงภรรยาคนที่เสียชีวิตไปนะครับ ผมรู้สึกว่าคอยช่วยเหลือผมอยู่หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปนะคุณเชื่อไหม ชีวิตผมดีขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่าเขาเสียแล้วผมดีขึ้นนะครับผมว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เราใช้เป็นแรงขับแรงผลักดัน ก็ต้องขอ
คิดถึง
ขอบคุณคนบนฟ้าไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มัน
คือตอนนั้นผมโชคดีมากนะครับที่ทางบริษัท RS เนี่ยโทรมาให้ไปเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องผู้กำกับละครเรื่องผู้กองยอดรัก เพราะว่าผมเป็นคนเขียนบทละครเรื่องนี้เองใช่ไหมครับเขาจะเปิดกล้องอยู่วันพรุ่งนี้แล้ว เขาโทรมาหาผมเนี่ยคืนนี้ ไม่มีผู้กำกับที่ไหนสามารถอ่านบททันทำการบ้านทันเรื่องของเรื่องคือว่าเขาไม่อยาก cancel ดาราแล้วนะครับผู้กำกับที่เขาได้รับการว่าจ้างเนี่ย cancel กระทันหันมาก เขาจึงมาโทรหาผมผมก็รู้สึกว่าโอกาสมาแล้วเราก็ไม่ทิ้งนะครับก็ทำมันเต็มที่ละครเรื่องผู้กองยอดรักเวอร์ชันหนุ่มศรรามกับคุณติ๊กกัญญารัตน์ก็เป็นละครที่เรตติ้งดีมากๆของช่อง3ตอนนั้นนะครับ
ไง พี่ชาย จำน้องสาวคนนี้ได้ไหม จำได้ไหม
จำได้ครับ
ผมจะเป็นคนที่ชอบเขียนบทละครเองแล้วกำกับเองถ้ามีเรื่องอื่นมาที่ผมไม่ได้เขียนบทเองเนี่ยผมไม่อยากกำกับ ไม่ใช่ว่าบทเขาไม่ดีนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่อินกับ inner ตัวละครถ้าผมเขียนเองเนี่ยผมรู้เลยว่าตัวละครพูดประโยคนี้เนี่ยเพราะอะไร สมมติที่ต่างว่าเราต้องไปกำกับดาราที่เขาดังๆแล้วเนี่ยถ้าดาราถามมาเนี่ยเราตอบไม่ clear cut ชัดเจนเนี่ยดาราเขาจะดื้อนะเขาจะไม่ยอมทำตามที่เราพูดหรอกครับแต่ถ้าผมเขียนบทเองเนี่ยผมตอบผู้แสดงได้หมดเลยว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้มันจะสืบเนื่องเชื่อมโยงไปถึงสิ่งอื่นๆอีกผมรู้สึกว่าถ้าผมตอบเขาได้ฉะฉานเนี่ย
มันทำยากเย็น
ผมจะทำละครออกมาได้ดีเพราะฉะนั้นผมจึงเลือกที่จะเขียนบทเองกำกับเอง
คนดีมันเป็นยากจัง รอยเท้าคงก้าวบนทางผิดพลั้ง
การเขียนบทละครกับบทภาพยนตร์สำหรับผมเนี่ยแตกต่างกันนะครับ
นานไป เก่งแต่กับเรื่องเลวๆล้มเหลวมาแล้วมาก
เขียนบทละครเนี่ยผมเขียนตามใจผู้จัด เป็นงานตอบโจทย์เป็นงานเลี้ยงชีวิตผมผมเอาเงินจากการเขียนบทละครงานกำกับละครเนี่ยมาผ่อนบ้านผ่อนรถ แต่ถ้าเป็นงานภาพยนตร์เนี่ยผมเขียนออกมาจากปมด้อยของผมเองถ้าคุณจะมาแก้บทผมเนี่ยผมไม่ทำกับคุณ แล้วผมก็รู้สึกว่าดีนะที่ผมไม่ยอมแก้บทอ่ะมันทำให้ละครมันทำให้ภาพยนตร์ของผมเนี่ยออกมามีกลิ่นของตัวผมเองอย่างชัดเจนนะครับมันทำให้เรามีตัวตนผมรู้สึกว่า งานละครเป็นงานเลี้ยงชีวิตแต่งานภาพยนตร์เป็นงานเลี้ยงวิญญาณเพราะฉะนั้นอย่ามาแตะต้องวิญญาณผมเลยไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่ากันแต่วิธีการเสพมันคนละอย่างแล้วผมอยากมี พื้นที่เอาไว้บอกเล่าสิ่งที่เราคิดจริงๆอะครับ สิ่งที่ผมคิดจริงๆสิ่งที่ผมเป็นจะออกมาในงานภาพยนตร์ซะเป็นส่วนมากครับ งานภาพยนตร์ส่วนใหญ่ผมจะแสดงนำเองและได้รับบทนำเด่นๆเองเพราะว่า บทมันเหมาะกับตัวผมครับ มันเป็นเรื่องราวของคนอายุ40กว่าๆที่เรียกร้องความสนใจที่ต้องการการยอมรับ ที่ ชอบทำในสิ่งที่คนอื่นเขาคิดว่าเราทำไม่ได้ ผมรู้สึกว่าผมน่าจะถ่ายทอดมันออกมาได้ดี และผมก็ไม่อายด้วยที่จะถ่ายทอดมันออกมาผมไม่สนใจหรอกครับว่าใครจะว่าผม ปั้นตัวเอง ผมมันไม่ใช่เรื่องผิดอ่ะก็เราอยากเป็นอะไรเราก็ปั้นตัวเองสิครับ เขาปั้นเราโอเคคนอื่นปั้นเราเนี่ยอาจจะเหมือนเราก็จริงนะครับฝีมืออาจจะดีกว่าเราก็จริงอ่ะแต่ผมเชื่อว่าวิญญาณมันไม่เหมือนกับที่เราปั้นตัวเองหรอกครับเรารู้ว่าตัวเราเองเนี่ยเนื้อมันเป็นยังไงเนื้อดินมันเป็นยังไง มันเติบโตมาจากดินที่มันกันดารแค่ไหนผมว่า มันตอบโจทย์ได้ชัดเจนกว่า กลับไปจุดเดิม ผมไม่อายในทุกสิ่งที่ผมทำ <laughs> ผมหน้าด้าน การแสดงสตรีทโชว์เนี่ยผมไปเห็นครั้งแรกๆนะครับที่ญี่ปุ่น ผมรู้สึกว่าโอ้โหแม่งโคตรเจ๋งเลยอะเล่นแบบเล่นเหมือนละครใบ้แต่ไม่ต้องใบ้อะครับคือเคยเห็นคนไทยเล่นนะครับคุณอั๋นเนี่ยเขาก็จะต้องเงียบใช่ไหมครับไม่ค่อยมีดนตรีประกอบเรารู้สึกว่าถ้าไปเล่นข้างถนนเนี่ย มันไม่เหมาะเพราะว่ามันต้องแข่งกับเสียงรถคนเขาไปดูเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปดูเราเขานัดเพื่อนไว้ที่พารากอนเขาจะไปดูหนังกับเพื่อนมันต้องมีทุกอย่างครับทำให้เขาสนใจเราให้ได้เพื่อให้เขาโทรบอกเพื่อนว่าเฮ้ยแกฉันไปช้านิดนึงนะให้เขานั่งดูเราให้ได้ผมรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะคือมันวัดกันจริงๆฮะพอเราเห็นที่ญี่ปุ่นมันวันนั้นผมตั้งใจจะไปที่อื่นไม่ได้ไปดูพวกเขาเล่นด้วยนะครับจะไปเที่ยวที่อื่นแต่เขาเอาจนผมนั่งดูเขาได้ผมรู้สึกว่าโอ้เจ๋งมากกลับมาก็หัดก็ฝึก ชีวิตนะมันก็ต้องมีปัญหาครับผมเชื่อว่าชีวิตคือการแก้ปัญหาในแต่ละวันนะครับงานก็เหมือนกันบางงานก็ราบรื่นบางงานก็มีปัญหา ผมรู้สึกว่าปัญหามันมี2แบบอะครับเหมือนที่หลายๆคนเขาก็ใช้อยู่วิธีนี้นะปัญหาที่เราแก้ได้กับปัญหาที่เราแก้ไม่ได้
The Hero คนต้นแบบ